สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวี่หุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมกายวรินทร์ครับ อีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง ทางรอดทีวีดาวเทียมเคเบิลทีวีและก็วิทยุชุมชนธุรกิจนะครับซึ่งเราคุยต่อเนื่องมา 10 กว่าตอนแล้ว เพื่อผมต้องการฉายภาพให้ทั้งท่านผู้ชม ทั้งเจ้าของสถานีทีวีดาวเทียมเคเบิลทีวีแล้วก็วิทยุชุมชนธุรกิจ ได้มองเห็นภาพพร้อมๆมาเลย ถ้าเกิดผมไม่ฉายแบบนี้เดี๋ยวมันจะมีคนบางคนอาจจะไปลักไก่ไปพูดเฉพาะบางมุม พวกการทำงานใหญ่นะผมจะบอกให้นะต้องพูดทุกมุม ทั้งแง่ลบและมุมบวก ต้องให้คนเห็น เปิดหน้าไพ่ให้เห็นกันเลยมันต้องแบบนั้นไม่ใช่มางุบงิบงุบงิบ ไปพูดแต่มุมดีอย่างเดียวแต่มุมที่ไม่ดีไม่พูดอย่างนี้ไอ้แบบนั้นมึงก็ไปหลอกเขาผมไม่เอา ผมพูดออกเนี่ยผมไม่กลัวใครก๊อปปี้ผมอยู่แล้ว ถ้าพร้อมกว่าผมก็เชิญก๊อปปี้ไปแต่ถ้าไม่พร้อมกว่าผมก็เหมือนกับไปหลอกคนอื่น มาเป็นเครื่องมือให้กับตัวเองแค่นั้นเอง แต่ถ้าพร้อมก็ว่ากันไปทำไปหรือมีมิติที่ดีกว่าก็พัฒนากันไปนี่คือการขายความคิดขายไอเดีย ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะไปก๊อปปี้หรือลอกเลียนแบบหรือไปพัฒนาเองได้ ไม่มีปัญหา ฉะนั้นการที่จะสร้างทางรอดร่วมกันระหว่างทีวีดาวเทียมเคเบิลทีวีวิทยุชุมชน มันเป็นหัวใจสำคัญที่สุดในภาวะแบบนี้ เราก็ต้องยอมรับผมย้ำเสมอนะว่าทีวีดาวเทียม ระดับ SME ผู้ชมหายไปประมาณ 35-40% เพราะรับชมกล่องรุ่นเก่าไม่ได้ วิทยุชุมชน คนหายไปไม่ได้ต่างกันมากนัก ดีไม่ดีอาจจะมากกว่านะคนฟังเนี่ยนะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น คลื่นความถี่หรือการกระจายเสียงออกไป กินพื้นที่ได้แคบลง แคบลงอ่ะ จาก 50-60 กิโล 40-50 กิโล100 กิโลบางสถานีเหลือ15หรือ20 กิโลเมตร แค่นั้นเอง ผู้ฟังลดน้อยลงอ่ะ เราจะไปวางบ้านอะไรก็แล้วแต่แต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆ INTV ก็เหมือนกันอ่ะ แน่ไม่แน่ผมกล้าเลยเนี่ย INTV ผู้ชมก็ลดลงไป 35-40% เหมือนทีวีช่องอื่นๆระดับ SME นะระดับยักษ์ใหญ่ไม่ว่ากันอยู่แล้ว เหมือนกันคนอื่นมันจะพิสดารตรงไหน เพราะว่ากล่องรุ่นเก่าดูไม่ได้ปรับไม่เป็น นี่คือปัญหา อย่างกล่องทีวีดิจิตอลที่เขาแจกโคมอ่ะ700-700 บาทอ่ะค่าคูปองอ่ะ ถามคำเดียวว่าดูทีวี ดาวเทียมได้ไหม สรุป รู้สึกจะดูไม่ได้ ดูได้เฉพาะ ทีวีดิจิตอล เห็นยัง แล้วเราจะไปหลอกตัวเองต่อไปทำไม จงยอมรับความมันจริงแล้วก็มาเริ่มต้นมิติใหม่ๆ อย่างที่ผมบอกผมกำลังขายความคิดขายไอเดีย เพื่อให้ทุกท่านเรียนรู้ไปพร้อมๆมาเลย ที่ผมกล้านำเสนอเพราะว่าผมพร้อมไง สถานีพร้อมสถานที่พร้อม ทุนพร้อมตามสมควร ไม่ถึงขนาดแบบมากนะตามสมควร ก็คือไม่เอาเปรียบทุกคนอ่ะ เนี่ย ถ้าเอาเปรียบผมไม่มาพูดหรอกให้เมื่อย ก็คือไม่เอาเปรียบ มาร่วมกัน ผมก็จะจัดงบสนับสนุนไปส่วนหนึ่งอย่างที่บอกอะงบผมไม่ได้หามาจากสปอนเซอร์นะเพราะผมไม่แคร์เรื่องสปอนเซอร์สักเท่าไหร่อยู่แล้วมันก็ให้เราแค่นั้นแหละเดือนสองเดือน พอไม่สำเร็จมันก็ดึงออกไปแล้วคืนไปแล้ว เห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปนี้เราจะมาสร้าง เงินไว้กินเองมันเป็นทฤษฎีใหม่ไม่ใหม่หรอกผมใช้มา โอ้หลายปีแล้ว 6-7 ปีแล้วแต่ใช้ในแคบๆเฉพาะกิจเฉพาะตัวผม เฉพาะกิจในสื่อของผมอย่างเดียวไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้ในมวลกว้าง ก็ผมสำเร็จมาทุกวันนี้เพราะใช้ทฤษฎีสร้างเสบียงไว้กินเอง อย่างผมเนี่ยไม่ขอโฆษณาใครหรอกผมจะบอกให้นะ วิ่งไปขอโฆษณาคนนู้นที 30,000 50,000 100,000อะไรพวกนี้ ผมไม่อะส่วนมากผมจะคุยเรื่องโปรเจกต์เลย จับมือเลย ถ้าสำเร็จก็สำเร็จ ไม่สำเร็จก็จนปัญญาแสดงว่าเราโง่ไง ต้องยอมรับความโง่นะถ้าไม่สำเร็จอ่ะต้องยอมรับ ไม่ใช่จะไปโทษคนนู้นคนนี้ก็มันไม่สำเร็จอ่ะทำเต็มที่แล้ว แต่ไม่ท้อนะ ทำต่อไปอีกเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แหละนวัตกรรมการตลาดก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวช่วงหน้ามาลงลึก ว่าทางรอดทางออกของทีวีดาวเทียมเคเบิลทีวีวิทยุธุรกิจชุมชนจะเป็นอย่างไรช่วงนี้พักครู่เดียวครับ
ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนความคิด พร้อมที่จะปิดฉากความล้มเหลวทุกมิติ เพื่อพลิกทุกวิกฤตให้เป็นโอกาส ก้าวสู่เส้นทางแห่งการไล่ล่าความสำเร็จด้วยทฤษฎีใหม่ภายใต้รหัส รวยทะลุรากหญ้า กับ New KC Life ธุรกิจเครือข่ายขายความจริงทุกมิติ ที่จะปลุกทุกอารมณ์ความรู้สึกที่เราร้อนสนุกสนาน กับรูปแบบการสร้างสรรค์โอกาสแห่งความสำเร็จที่ไม่เหมือนใคร ด้วยเครื่องมือการตลาดที่ครบครัน พร้อมที่จะเปลี่ยนความผิดหวังให้เป็นความสำเร็จ ผ่านสื่อทีวีดาวเทียม หนังสือพิมพ์ และวิทยุธุรกิจที่ครอบคลุมเข้าถึงทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ติดตามชมความสำเร็จด้วยทฤษฎีใหม่ภายใต้รหัส รวยทะลุรากหญ้า ได้เป็นประจำทุกวัน ในรายการกล้าท้ารวย ช่อง INTV จานดำดาวเทียม PSI ช่อง 122 สอบถามรายละเอียดได้ที่ ผู้จำหน่ายอิสระ New KC Life สถานีวิทยุหรือช่วงดีเจที่คุณกำลังรับฟัง แล้วคุณจะได้สัมผัสถึงแก่นแท้ของคำว่า หุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง New KC Life ชีวิตใหม่ภายใต้วัฒนธรรมที่ดีงาม สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคน ผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลิกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยู
กลับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมกายบรินทร์อีกครั้งครับ เมื่อการรวบรวมทีวีดาวเทียมเคเบิลทีวีวิทยุชุมชนธุรกิจ เข้ามาอยู่ในกองกลางเดียวกัน ก็คงรับได้ไม่ทั้งหมดหรอกทีวีดาวเทียมก็ได้แค่ประมาณ10 กว่าช่อง เพราะมันเกี่ยวเรื่องการปันผลประโยชน์แบบหุ้นส่วนด้วย เคเบิลทีวีเต็มที่ได้ไม่เกิน100 ช่อง100 สถานี วิทยุชุมชนธุรกิจ สุดๆเลยเต็มแม็กเลย500สถานี สถานีละ2ชั่วโมงแค่นั้นน่ะ รับได้จำกัดในเฟสแรกเนี่ยนะ สรุปคือ ตามอำเภอละประมาณ1สถานี เพราะอย่าลืมนะว่าหนึ่งบางอำเภออาจจะมี 2-3 สถานีรับได้แค่นั้นน่ะ เพราะในเมืองไทยมันมี 600-700 อำเภอนะอย่าลืมนะ ครอบคลุมเลย เข้ามา ฉะนั้นเมื่อเอ็มมอบริษัทเอ็มมอเน็ตเวิร์กได้ดูภาพประกอบนิดนึงนะ เอ็มมอเน็ตเวิร์ก เอ็มมอเน็ตเวิร์กก็คือเป็นแม่ข่ายเลยนะคราวนี้เป็นแม่ข่ายเลย มีคลื่นสถานีทีวีดาวเทียมเข้ามาร่วม2ชั่วโมง เคเบิลทีวี2ชั่วโมง100สถานีวิทยุชุมชนธุรกิจอีก500สถานีเท่ากับ 30,000 ชั่วโมงต่อเดือนเข้ามาร่วมเป็นกองกลางแล้วคราวนี้ เอ็มมอเน็ตเวิร์กก็จะมีสินค้า ตัวแดงๆข้างบนเลยนะจะมีสินค้าเป็นแบรนด์ของตัวเอง เอ็มมอเน็ตเวิร์กไม่ใช่ของใครนะเป็นของส่วนรวมนะ ไม่ใช่ของสถานีของสถานีหนึ่งสถานีใดนะเป็นของส่วนรวม ที่คนที่มาร่วมกันนั่นนะ เมื่อสินค้าแบรนด์คำว่านิติบุคคลไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง จำไว้แค่นั้นนะไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของอะไรนะรวมบริหารรวมกันผลประโยชน์เกิดขึ้นมาปุ๊บต้องเข้าในบริษัทไง นำสินค้าคัดเลือกสินค้าเลยอย่างดี คัดเลือกสินค้าอย่างดีเข้ามาสู่ระบบ อย่างตอนนี้ผมคัดเลือกสินค้านี่ให้ดูเนี่ย นิวเคนาโนเนี่ยนะเป็นอาหารเสริมพืช แบบอินทรีย์ คัดเลือก ไอ้เจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยนะ ถ้าใจไม่ถึงจริงคงไม่กล้ามาร่วมมือผมหรอก ผมบอกว่า คุณจะโม้ว่าสินค้าคุณดีแค่ไหนก็ตามนะ ใครๆก็บอกว่าสินค้าตัวเองดีหมดแหละ แต่เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าดีจริง ผมบอกผมขอ 1,000 ขวด ขอ 1,000 ขวดเลยเอาไปแจก ไม่ใช่แจกให้ผมใช้นะแจกให้คนที่ทั่วไปใช้เกษตรกรเนี่ย เขาบอกว่า 5,000 ขวดก็แจกได้เขาบอกงี้ แต่ว่าให้ผมซื้อขวดเอง ผมบอกไม่มีปัญหาเอาแค่1,000 ขวดก็ตอบโจทย์ได้แล้ว ทุกวันนี้เขาแจก หมดไป800กว่าขวด ตอบโจทย์ 90% ทุกคนเอาไปใช้นะเขาบอกโอ้ ของดีราคาถูกมีด้วยเหรออาหารเสริมพืช ขวดละไม่ถึงฮะประมาณ400 บาท ใช้ได้ 20-50 ไร่ คนก็เลยมองดูโอ้โหทำไมมันสุดยอดแบบนี้ เห็นไหม ฉะนั้นต่อไปนี้บริษัทเอ็มมอร์เน็ตเวิร์กก็จะมีแบรนด์สินค้า ดูภาพเพิ่มเติมอีก <coughs> มีแบรนด์สินค้ายกตัวอย่างอย่าง New K Nano ก็จะส่งไปให้บริษัทเครือข่ายขายตรงที่มาเป็นพันธมิตรกัน ผมบอกแล้วคลื่นสถานีทุกอย่างนะคุณไม่ต้องทำขายตรง เดี๋ยวมีคนทำให้ ง่ายไหมแบบนี้ ผมยังไม่เคยทำขายตรงนะจะบอกให้นะอยู่มาหากินกับขายตรงมาประมาณ18 ปีแล้วไม่เคยทำขายตรง แต่หากินกับขายตรง คิดดูแปลกประหลาดไหมประสบความสำเร็จได้ไงยังงงๆอยู่ นี่ขนาดผมดึงแม่น้ำร้อยสายมาร่วมกันขนาดนี้ นี่คือการทำศึกครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นการเปลี่ยนประวัติศาสตร์ขายตรงทั้งหมดเลยดีกว่า เพราะเมื่อปี 45 46 ผมเคยเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนแนวความคิด เปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภค เปลี่ยนแนวความคิดผมเคยเปลี่ยนมาแล้ว ทำไมเมื่อกองกำลังรบขนาดนี้นะสื่อทีวีดาวเทียม10 กว่าช่อง เคเบิลทีวี100 ช่อง วิทยุชุมชนสถานธุรกิจ500 กว่าสถานี สนุกคันนี้สนุกการตลาดอยู่ในมือเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพื่อความสำเร็จร่วมกันไงนี่คือสิ่งที่ดีนะ สินค้าตัวนี้ก็จะส่งไปให้บริษัทเครือข่ายขายตรงจัดจำหน่าย พอเสร็จแล้วก็โฆษณา เอ็มมอเน็ตเวิร์กเป็นบริษัทกลางนึกออกไหม เป็นบริษัทกลางที่มีสื่อในมือเต็มไปหมดเลย ไปสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัทขายตรงที่จับมือกันเอาสินค้าไปขายด้วย แล้วก็ไปจับมือ อยู่ในรหัสสำคัญสำคัญเลย ต่อไปนี้คนที่ซื้อผ่านสื่อ ไม่ใช่สื่อช่องเดียวนะไม่ใช่10 ช่องนะทั่วประเทศทั้งหมด ต้องเข้ามาอยู่ในระบบผมบอกแล้วคุณไม่ต้องชอบ เพราะผมไม่ต้องการให้ใครชอบ ผมต้องการเปลี่ยนความไม่ชอบให้ชอบ เนี่ย ทำไมต้องชอบ ถ้าเราไม่ชอบแต่ เอาบางสิ่งบางอย่างมาร่วมกัน ถ้าเรามีรายได้จากตรงนี้ล่ะ มากกว่าที่เราขายเวลา 2-3 พันบาท คุณต้องถามเองว่าคุณจะชอบไหม ในที่สุดก็คือต้องชอบ คำว่าชอบไม่เป็นต้องลงมือทำเสมอไปเพียงแต่เอาบางสิ่งบางอย่างมาร่วมกัน นี่คือวิธีการคิดและทำแล้วก็สำเร็จมาแล้วด้วยรูปแบบการทำงานของผมเป็นแบบนี้ไม่ใช่ไปทฤษฎีไปจำเข้ามานะ บอกได้ไงผมไม่ชอบพวกอ่านตำราเยอะๆแล้วมาผสมผสานมาโหเหมือนกับตัวเองเก่งนี่ผมไม่เป็นผมไม่เก่งเรื่องตำราเท่าไหร่หรอกขี้เกียจอ่านบอกตรงนะชอบปฏิบัติมากกว่า ลองผิดลองถูกมาเยอะ มันได้รู้ความจริงไงได้รู้คำตอบรู้เช่นเห็นชาติ รู้อุปนิสัยใจคอของผู้คน นี่คือคำตอบที่ดีที่สุดที่ไปอ่านตำรามาเจออย่างเดียวอ่านบ้างนะแต่ผมไม่อ่านก็คงผมคงไม่เชื่อทั้งหมดหรอกเพราะตำราเขียนขึ้นมามันก็แต่งเฉพาะเรื่องดีๆเดี๋ยวช่วงหน้า มาลงแบบทะลุทะลวงเลยดีกว่าในช่วงนี้เดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
บอกมานะ เธอดียังไง
เป็นผู้หญิงก็ต้องหาวิธีดูแลตัวเองตลอดนะคะ
ครับ ผู้หญิงเราน่ะ ถ้าจะให้ดูดี มันต้องดีมาจากข้างใน
ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง มีสมุนไพรหลากหลายชนิดที่เหมาะกับผู้หญิง แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ ใช้แทนการอยู่ไฟ ขับน้ำคาวปลา ช่วยให้มดลูกเข้าอู่ ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง
เรื่องสมุนไพร ไว้ใจผม
ในภารกิจประจำวันถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง Bio Advanced Day Cream ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลิกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยู
กลับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมกายลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวดูภาพหน้าจอเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งครับ เพราะว่าการสร้างเขาเรียกว่านวัตกรรมการตลาดแนวใหม่แบบนี้ ก็คือยังไม่เคยมีใครทำสมัยก่อนนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกสักนิดหนึ่ง เมื่อ 3-4 ปีที่ผ่านมา ผมเคยขายแนวความคิดให้กับผู้ประกอบการเครือข่ายขายตรงบางบริษัท พอเขาเห็นไอเดียปุ๊บตอนแรกจะจับมือกันอยู่แล้ว เขาคงอยากรวยคนเดียวมั้ง พอคุยเสร็จพอเอาเข้าจริงปุ๊บ ฉีกตัวเองไปทำแบบคนเดียว โดยที่ทิ้งเขาเรียกว่าลืมเจ้าของโปรเจกต์แนวความคิดแต่ไม่ใช่แบบนี้นะอีกแบบหนึ่ง พอเสร็จแล้วเขาก็ทำได้ดีมากเลย 2-3 ปีเนี่ย มีรายได้โหแบบ หลายร้อยล้านบาทเลยต่อปี 700-800 ล้านบาทต่อปี พอทำสักพักหนึ่ง ชักตันเว้ย หลังๆมาเมื่อไม่นานมานี่อีกนะประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยติดต่อมาหาผมอีกแล้ว อยากจะนัดพูดคุยเจรจาหารือจับมือกัน ฝันหวานไปเถอะ ผมอยู่แบบจนๆดีกว่า ถ้าอย่าไปจับมือกับคนแบบนี้นะ ผมไม่เอา ให้รวยแค่ไหนนะผมขอจนติดดินดีกว่า เพราะจับมือคนที่ไม่จริงใจนะไอ้แบบนี้มันทรยศได้ทุกคน แล้วทำงานกับคนหมู่มากเนี่ย แค่มีคนคิดทรยศหักหลังแบบนี้ปุ๊บ แล้วคนมาร่วมงานกับเราอ่ะ กินแกะมาสิงั้นนะ ถ้าเจ๊งไม่เป็นไรนะเป็นที่เข้าใจไม่ว่ากัน ถ้าประสบความสำเร็จมาแล้วมันเอาเปรียบเขาอ่ะ แล้วเราจะพูดอะไรออกคราวนี้เราก็เสียหมาดิอย่างเงี้ยเพราะเราคนรับหน้าฉากหน้าด่านไงร่วมมือคนนู้นคนนี้ ไม่เอา คนในเพศนี้ผมไม่เอาอยู่แล้ว เช่นบริษัท เอ็มมอเน็ตเวิร์กจำกัดเนี่ยนะ ก็จะมีสื่ออยู่ในมือแล้วก็มีสินค้าอยู่ในมือ สินค้านี่ต้องเอาไปเข้าระบบเครือข่ายมันถึงจะตอบโจทย์ แค่ขายปลีกอย่างเดียวนะผมบอกให้ไม่ตอบโจทย์ยุคนี้เพราะมันพูดมากไม่ได้ คุณจะเหนื่อยขายทั้งชาติแหละแต่ระบบเครือข่ายมันจะมีคนช่วยขาย ทั้งหมู่บ้านนะต่อไปนี้จำไว้เลยนะ ผมจะทำให้คนทั้งหมู่บ้านเลยที่เข้าแล้วเขาเรียกที่เข้าโครงการนะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เข้าโครงการแบบนี้มาร่วมกันในสมัครสมาชิกเนี่ย ผมจะทำให้คนเหล่านี้มีรายได้ ถ้าบริโภคสินค้าในกลุ่มนี้ผ่านสื่อแบบนี้ อย่างต่ำต้องมี 2,000 ถึง 5,000 บาท ทุกคน ทุกหมู่บ้านที่เข้าร่วมโครงการนะ ที่ไม่เข้าร่วม ก็นั่งดูเขารวยแล้วกัน เพราะเราต้องการเปลี่ยนวิถีชีวิตคนใหม่ เพราะถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้ปุ๊บโหผู้บริโภคไม่มีกำลังซื้อ คนส่วนใหญ่มัวแต่คิดแต่จะไปเอา คิดแต่จะไปขาย ขายให้เขาอย่างเดียวแล้วเอาเงินที่ไหนมาซื้อ ชาวบ้านไม่มีตังค์แล้วทุกวันนี้ต้องยอมรับความจริงคือชาวบ้านหมดตูด เมื่อเขาไม่มีตังค์มีแต่คิดอะไรก็ขาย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 เอาเงินที่ไหนซื้อโอ้สินค้ามีเป็นร้อยๆรายการเลยเอาที่ไหนซื้อเพราะมีแต่คนคิดการตลาดเหมือนกันหมดเลย แต่ผมไม่อะ ผมจะทำให้คนมีรายได้ด้วย ขายด้วยมีรายได้ด้วยแล้วก็แบบง่ายๆด้วย ตอบโจทย์ถึงมิติเลย นี่คือจุดสำคัญ ฉะนั้นบริษัท เอ็มมอเน็ตเวิร์ก จำกัด ขึ้นจออีกหน่อยนึง ก็จะมีการสร้างแบรนด์สินค้าบริษัทขายตรงที่เข้าร่วมมือนะสร้างแบรนด์โฆษณา ตุ้มตึ้ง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 การสมาชิกก็ขาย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 เอ็มมอเน็ตเวิร์กก็เข้าเป็นสมาชิกอยู่แล้ว ทุกสายที่เข้ามาผ่านระบบสื่อก็อยู่ใต้ เอ็มมอเน็ตเวิร์ก เอ็มมอเน็ตเวิร์กประกอบด้วย สถานีทีวีดาวเทียมเคเบิลทีวีแล้วก็วิทยุชุมชนเป็นสายงานเต็มไปหมดเลยทั่วประเทศเลยช่วยกันเป็นทีมงานทั้งประเทศอ่ะคุณลองนึกภาพออกแล้วกันว่ามีสนุกแค่ไหน เนี่ย เห็นแล้วมันมันมากเลยโอ้โหแบบ มันมากคึกมากเลยเนี่ยตอนนี้ยิ่งคุยยิ่งคึกเลยมันเห็นภาพความสำเร็จร่วมกันไง ฉะนั้นบริษัทเอ็ม เน็ตเวิร์ก มันจะสร้างผลกำไร แค่สินค้าแบรนด์เดียวผมสามารถทำให้ได้ถึง 1,000 ล้านบาทใช่ไหมภายในปีนึงไม่ใช่เดือนเดียวนะปีเดียวเนี่ยทั้งปีเลยนะ สินค้าเกษตรดีๆเนี่ยราคาไม่สูงเกินไปเนี่ย ผมสามารถทำให้แบรนด์เดียวเอ็ม เน็ตเวิร์กมียอดขาย 1,000 ล้านบาท หักต้นทุนไป หักค่าใช้จ่ายจิปาถะไปบ้าง เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเอ็ม เน็ตเวิร์กมีค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งนะไม่ใช่เดือนหนึ่งนะถัวเฉลี่ยต่อปีแล้วกันคิดง่ายๆไม่เกิน 30% อีก 70% น่าจะเป็นกำไรเนื้อ ไอ้ 70% เนี่ยแบ่งให้วิทยุทีวีสื่อที่มาร่วมกันนะเอาไปเลย 40% เห็นไหมนอกนั้นก็มีคณะกรรมการมาบริหารก็จะมีนู่นมีนี่อีก 40% แล้วก็ไปแบ่งกัน ตีไปมาสัก400 ล้านบาท ไปแบ่งกันดิ บางคนอาจจะถือหุ้นพันหุ้นอย่างนี้ คุณลองมาคิดดูแล้วกัน400 ล้านบาท กำไรอะนะ 1,000 หุ้นคุณก็ไปแบ่งกันดิเท่าไหร่ อย่างทีวีดาวเทียมถือหุ้น 12,000 หุ้น เท่าไหร่ แล้วรายได้จากระบบอีกอะจากแผนการจ่ายผลตอบแทนที่จ่ายทุกอาทิตย์จ่ายทุกเดือนอีกอะ เห็นไหม นี่คือความสำเร็จ ที่เริ่มปะทุทางด้านความคิดขึ้นมาแล้ว เหลือแต่ ตอนนี้ผมยังไม่นั่นนะยังไม่ได้ส่งเอกเรียกส่งเอกสารเชิญ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยนะที่เป็นเจ้าของสถานีวิทยุ เคเบิลทีวี มองเห็นโอกาสทอง จำกัดได้อย่างที่ผมบอกอ่ะ ถ้าเต็มแล้วก็เต็มเลยเลิกคุยเฟสแรกได้แค่นั้นน่ะไม่มากกว่านี้หรอก มันก็สนุก ในการทำงาน เกมมอเนเวิร์จะสร้างแต่กำไรสร้างแต่การตลาดอย่างเดียว เพราะข้อต้นทุนมันไม่มีอะไรมากมายอยู่แล้ว เพราะแปลงเวลาเป็นทุนไง ออฟฟิศก็ใช้ที่นี่ ผลิตรายการก็ใช้ที่นี่ ก็เรียกว่า fixed cost ไม่ over เห็นไหมผลิตรายการป้อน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 ใส่เบอร์โทรไปเลย คุณก็รับโทรศัพท์ไปเลยในพื้นที่แล้วก็บริหารจัดการเดี๋ยวสอนให้ สอนทะลุหมดอะ อย่างที่ผมสอนคนในจำไว้เลยนะ บางคนถามว่าเอาทฤษฎีไหนบอกผมไม่มีทฤษฎีอะ ทฤษฎีรวยอย่างเดียวผมสอนอะ ที่ชาวบ้านฟังแล้วเข้าใจง่ายๆไม่ต้องแปล เนี่ย ถ้าบัวแต่โอ้โหไปเยินเยอะทฤษฎีนู่นนี่อีกโอ้ปวดหัวใจชักเลยคนขี้เกียจฟังฟังแล้วสับประงกกึกกึกกึก ผมไม่อะเข้าประเด็นเลยตึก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  ตอบโจทย์เป็นวงกลมด้วยเรียกว่าเป็นวัฏจักรชัดเจน นี่คือสิ่งที่เราพยายาม กระตุ้นเศรษฐกิจของนี่คือรูปแบบการกระตุ้นเศรษฐกิจของชาติเลยนะ เห็นไหม รายการรวย24ชั่วโมงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและฟังด้วยดีเสมอมาผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ